ครับเดินมาครับหมัดซ้ายครับโอ้เจอฮุกซ้ายครับ แต่ว่าดูเหมือนเป็นจังหวะลื่นแต่ว่ายังมึนครับกรรมการนับก่อนครับ เมื่อญี่ปุ่นสูงย่องผู้นี้ครับอยากจะขยี้ครูมวยไทยวัย 44 เพื่อจะเอาแชมป์มาอย่างง่ายๆ คงจะคิดว่าจะง่ายนะครับ งานนี้มันจะง่ายอย่างที่คิดหรือเปล่าครับนี่เปิดตัวมาครับนี่คือซูซากิโยชิโร่นะครับ มาแล้วครับ นี่คือนักมวยชาวญี่ปุ่นสูง 180 เซนติเมตรเลยครับไม่ธรรมดาครับนี่ครับเจอท่านของนักมวยไทยครับครูมวยไทยอายุ 44 ปีนะครับแม่ใส่เสื้อสู้สู้ชัยโยเลยทีเดียวครับ นี่คือขุนทัพ อ.เจริญชัยครับ นี่ครับครูมวยไทยวัย 44 ครับสูงเพียง 174 เซนติเมตรครับ ชื่อจริงก็ท่านสมชายเจริญชัยครับท่านเป็นครูมวยที่มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับแล้วก็ไปทำงานสอนมวยอยู่ที่ญี่ปุ่นเรียกว่าโอ้น่าจะ 20 กว่าปีแล้วครับโอ้เปรียบเทียบเนื้อตัวครับโอ้สูงกว่าอย่างชัดเจนครับท่านของซูซากิผู้นี้ครับ ทั้งคู่นะครับผมเจอกันในรายการน็อกเอาท์นะครับก็ขึ้นเลยครับน็อกเอาท์เรสนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับเมื่อวันที่ 1 ครับเดือนธันวาคมปี 2024 หรือปี 2567 นะครับ เอาละครับท่านขุนทัพ อ.เจริญชัยผู้นี้ครับดีกรีไม่ธรรมดานะครับเคยได้แชมป์ของรายการ M1 ครับแล้วก็แชมป์ของสภามวยไทยโลกด้วยนะครับ เป็นหนึ่งในนักมวยไทยที่ไปทำงานสอนมวยอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ชกมวยหาเลี้ยงชีพไปด้วยนะครับเราดูกับแฟนๆมาดูกันเยอะแยะมากมายครับนัดนี้เป็นนัดชิงแชมป์นะครับ นัดนี้เป็นนัดชิงแชมป์นะครับ ใครที่ชนะก็ได้แชมป์ไปเลยนะครับ จังหวะนี้ เอาละครับต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่า ทั้งคู่น่าจะเคยเจอกันมาแล้วนะครับ เคยเจอกันมาแล้วเมื่อตั้งแต่ วันที่ 18 เดือน 5 นะครับเดือน 5 ก็มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาครับเดือนพฤษภา แล้วนี่เป็นการเจอกันอีกครั้งนะครับต้องการจะรีแมตช์สางแค้นนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับต้องดูว่าเขาจะสางแค้นได้หรือเปล่าครับ จังหวะนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง coachcheirtv ครับในช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับ แหล่งให้ฟังแปลให้ฟังครับเอกลักษณ์ช่องนี้ coachcheirtv ครับ มาดูการรีแมตช์อีกครั้งนึงนะครับ ของบุคคลผู้นี้ครับแหม สูง 180 เซนเจอกับ 174 ครับ 6 เซนต่างกันครับอายุต่างกันแน่นอนครับเดินเข้าหาครับแข้งขวาครับ ท่านกองขุนทัพขวาขึ้นมาครับซูซากิ ซ้ายขุนทัพผมจังหวะนี้ มาซ้ายขุนทัพวนออกมาก่อนครับถีบขวาไว้ก่อนโอ้โหระวังครับอย่าเล่าพี่บ้าอย่าเล่า เล่าหลมยาวถึงยืนแรกนะ ถ้าปี 67ขุนทัพอายุ 44 ปีนี้ขุนทัพก็อายุ 45 แล้วนะครับ เก็บเดินเข้ามาครับถีบขวาครับจับขาไว้ก่อนครับ แต่ไม่ตามครับ แข้งซ้ายครับเตะมาครับทางของซูซากิ มาซ้ายครับซูซากิจังหวะนี้มาซ้ายดีครับซูซากิ ก็เคยเจอกันมาแล้วครับอันนี้ rematch ครับเคยเจอกันมาแล้วก็น่าจะรู้ทางรู้แก้วกันดีครับผมจังหวะนี้ เคยเจอกันมาแล้วนะครับก็น่าจะรู้ทางรู้แก้วกันดีนะครับ เก็บเดินมาครับแข้งซ้ายครับทางด้านของขุนทัพหมัดขวาครับซูซากิ แข้งมาเจอแข้งเตะขาคืนครับจังหวะนี้แลกกันไปคนละหนึ่งแข้ง ไม่มีใครยอมใครครับออกหมัดครับทางด้านของขุนทัพ ซูซากิครับเดินเข้าหาครับแข้งขวาเจาะขาครับเจอหมัดซ้ายคืนไปครับจังหวะนี้ ยับซ้ายครับซูซากิแข้งมาแข้งคืนครับ แขบเดินมานะครับหมัดขวาลำตัวครับ ซูซากิ แม่มียั้งนะครับซูซากิครับ หมัดซ้ายครับซูซากิ ขุนทัพพยายามจะเข้าหานะครับ แต่ว่ายังเข้าหาได้ไม่ดีครับแข้งซ้ายครับจากขุนทัพ แขบเดินมาครับหมัดซ้ายครับโอ้เจอฮุกซ้ายครับ แต่ว่าดูเหมือนเป็นจังหวะลื่นแต่ว่ายังมึนครับกรรมการนับก่อนครับ กรรมการนับก่อนนับก้อนพี่เบ้าแน่ระวังครับอย่าเล้าๆครับเล้าๆไม่ได้ครับ เล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเล้าๆคืออย่าประมาทอย่าเลินเล่ออย่าทำอะไรด้วยความไม่ระมัดระวังครับ เดินเข้าหาครับแข้งขวาเจาะขาครับซูซากิ ยับซ้ายครับซูซากิจังหวะนี้ ยับซ้ายครับทางด้านของซูซากิ แขบเดินมาครับ หมัดขวาครับทางด้านของขุนทัพ ซูซากิเดินเข้าหา 1-2 อันลำตัวครับมาซ้ายเจอหมัดขวาคืนฉกขวาเข้าไป โทมมาซ้ายดักลอยแล้วพี่เบ้าระวัง เข้าไปก่อนไว้ก่อนครับ ช่วงท้ายนะครับ ของยกครับมันก็มันอย่าก้อกันมาเกินเลยนะ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ แค่มาครับแข้งซ้ายครับทางด้านของซูซากิยับซ้ายครับ แข้งเจอแข้งครับ ถีบขวามาครับ ต้องคุณทัพต้องชกระวังตัวให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่า โดนไปก่อนแล้วหนึ่งนับนะครับเสียแต้มนะครับ แต่ว่านี่ยังเป็นแค่ยกแรกนะครับยกแรกก็ยังมีโอกาสนะครับยังมีโอกาสอยู่ในยกต่อไปครับ มีมาแล้วครับที่ว่าโดนนับไปในยกแรกๆแต่ว่าชกที่เหลือชกดีกว่าแล้วคะแนนนำก็มีครับ ดูกันต่อครับ ช่วงท้ายปลายยกครับแข้งขวาครับเจาะมาเจาะคืนครับ แคบเดินหาทีบซ้ายครับซูซากิเข้าขวาครับซูซากิจังหวะนี้ หมดยกที่หนึ่งแล้วน้องเบ้าหมดยกที่หนึ่งแล้วครับ เอาละครับ ลองดูว่าจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coachcheirtv ครับ มาดูภาพช้าครับจังหวะนี้ฮุกซ้ายครับดอกนี้นะครับโอ้ ถึงกับขาปัดเลยครับยักหงายผึ่งล้มตึงอยู่บนพื้นเลยครับ ท่านของ ซูซากิได้มี ring girl ด้วยนะครับ เห็นมาแต่ไกลนะครับ ring girl ครับ เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ ในช่องทางของ Facebook อย่าลืมกด Follow กดติดตามครับนี่ ในช่องทางของ YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe ใส่หอมแดงพริกมะนาวต้มยำปลาทูร้อยแรงอย่างแน่นอนครับ ต้องดูว่าทางด้านของขุนทัพจะสามารถที่จะ ฟื้นกลับมาได้หรือเปล่าครับนี่จากเพจ จากช่องน็อกเอาท์นะครับ เดี๋ยวผมขอตรวจเช็คชื่อของนักชกญี่ปุ่นอีกทีครับว่าผมถูกไหมฮะ โยซุระซูซากิถูกครับซูซากิโอเค ไล่กันต่อครับพี่บาวเวอร์น้องบาวเวอร์มาไล่กันต่อครับยกที่2ครับจังหวะนี้ แหมมี ring girl แต่ไม่ได้ดู ring girl นะครับ แข้งซ้ายครับ เย็บซ้ายครับทางของซูซากิ ขวาไม่โดนครับจังหวะนี้ แข้งมาแข้งโต้ครับ แข้งเจอหมัดครับ แคบเดินขาครับเย็บซ้ายที่ท้องครับทางของซูซากิแข้งขวาครับซูซากิ ขุนทัพต้องเดินออกมาครับหมัดขวาครับคุณครับจังหวะนี้ กดไว้ก่อนครับเข่าซ้ายครับ เข่าซ้ายกรรมการแยกก้อนออกมาแยกก้อน แยกก่อนครับแยกออกมาว่ากันไหมครับ แคบเดินมาครับจังหวะนี้ออกแข้งครับแลกกันไปคนละหนึ่งข้างแข้งขวา 1-2ครับซูซากิ ขุนทัพถอยออกมา ขุนทัพถอยมาจังหวะนี้มัดซ้ายครับ มันธนาคมขุนทัพแกยังไม่แคบครับยังไม่แคบ ต้องแหล่ๆไปก่อนครับ 1-2ครับ ก็ยังไม่แคบก็คือยังไม่รีบนะครับทางด้านของขุนทัพ ต้องให้ตั้งตัวได้ก่อนครับ ถีบขวามาครับซูซากิมัดขวาซูซากิครับ จังหวะนี้ครับ ขวางหน้าไว้ครับเขา กดเอาไว้ตีเข่าขวาเข้าใส่ครับ ทางด้านของขุนทัพ กรรมการสับมือว่ากันใหม่ครับ แข้งขวาครับทางด้านของขุนทัพ ขวาไม่โดนครับซูซากิ แข้งขวาครับ ทางด้านของขุนทัพอเจริญชัยเจอพลิกเมียครับโดนพลิกเมียแหมจับทุ่มเวียงเลยครับ โดนเข้าไปสี่เหลี่ยมเลยครับทางของซูซากิ ท่านขุนทัพอเจริญชัยถ้าใครยังจำได้ครับท่านมีชื่อเสียงจากการที่ คลิปที่มวยไทยปะทะคาราเต้นะฮะ กับมวยไทยปะทะ ศิลปะการต่อสู้ของรัสเซียนะครับ ที่ผมเคยลงไปครับ นั่นแหละฮะที่ตกเวทีแล้วมีแต้มนะฮะ รายการนั้นเลยครับที่ทำให้คนไทยหลายหลายคนเนี่ยรู้จักนะครับขุนทัพ อเจริญชัย ขยับเดินเข้าหาครับจากวันนี้แข้งขวาไม่โดนครับขุนทัพมัดเย็บซ้ายมาครับซูซากิ แม่จะนารายคว้างจากเสียหน่อยครับ ไม่อยู่ให้ครับจอกขา 1-2ครับทางของซูซากิ แข้งขวาขุนทัพครับอ้าวราดครับราดแหม ยักษ์หงายผึ่งล้มตึงครับราดแปลว่าลื่นนะครับ เย็บซ้ายครับทางของซูซากิ 1-2ครับซูซากิขุนทัพเข้าไปมันฮุกขวาครับ เจ้านี้ก่อนมาตีเข่าขวาเข้าที่ต้นขา กรรมการแยกออกมาก่อนครับ เกมวันตีสูงๆเนี่ยมาตีสูงๆอย่าตีโทไข่นะอย่าตีโดนไข่นะครับ แคบเดินมาครับทางของขุนทัพมัดซ้ายครับซูซากิ ขุนทัพขยับเดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้ แข้งซ้ายแต่เข้าที่ลำตัวครับ เย็บซ้ายครับซูซากิมาครับ1-2ขุนทัพเข้าไปเข้าขวาขุนทัพครับจังหวะนี้กดออกมาครับ เห็นไว้ก่อนครับเข้าซ้ายครับขุนทัพเข้าขวาซูซากิเข้าขวาขุนทัพครับ กรรมการบอกแยกก้อนออกมาแยกก้อนแยกก้อนเฮ้ยจังหวะนี้น่านะ แยกก่อนนะครับผมจังหวะนี้ แล้วก็หมดยกที่2ครับมันยกที่2แล้ว แย่มาแย่มา เอาละครับ ถ้าใส่กางเกงของแบงแบงยิมนะครับ ดูภาพช้าครับแข้งขวาครับจังหวะนี้ แล้วดูครับ เจอพลิกเหลี่ยมครับโอ้ตัวลอยเลยครับ ลงไปนั่งเคร่งบนพื้นถึงกับมองพี่เลี้ยงเลยครับ มี ring girl นะฮะแต่ว่าตากล้องไม่ยอมตัดให้ดู ring girl ครับคุณผู้ชมครับ แหม่ ตากล้องนะตากล้องนะครับโอ้โห หักคะแนนตากล้องเรา ถ้าไม่ได้ดู ring girl ก็ข้ามนะครับ อยู่ทำพือฮะอยู่ทำพือ และกันต่อครับในยกที่3ครับ อย่างที่บอกว่าทางด้านของ ซูซากินี่ได้นับไปก่อน1แต้มครับได้นับไปก่อน1นับนะครับในยกแรกนะครับ แคบเดินเข้าหาครับ หมัดซ้ายครับศอกแหม่ไม่ถึงครับ ทางด้านของขุนทัพ จังหวะนี้ เข้าซ้ายครับเข้ามาครับกรรมการแยกก่อนครับแยกก่อนแยกก่อนออกมาแยกก่อนจังหวะนี้ แคบเดินมาครับ หมัดซ้ายครับด้านของซูซากิ แข้งขวาซูซากิครับ ขุนทัพขยับเดินเข้าหาครับหมัดซ้าย ค้ำไว้ครับเข้าซ้ายครับเข้าขวาคืนครับอ้าววงในครับ มาครับจังหวะนี้วงในเข้าขวาตีอีกทีครับ ตั้งกำแพงขวางไว้ครับกรรมการแยกก้อนออกมาแยกก้อนจังหวะนี้ แยกก่อนนะครับจังหวะนี้ แคบเดินเข้าหาครับแข้งขวาจอขาครับทางซูซากิ ซ้ายเตะมาครับทางของขุนทัพแข้งขวามาซูซากิ แคบเดินมาครับแข้งขวาขุนทัพหมัดไม่โดนครับซูซากิครับ แข้งขวาครับทางด้านของขุนทัพ ซูซากิเข้าหา 1-2 ครับแต่หมัดซ้ายนี่คล่อมไปครับหมัดขวาขุนทัพครับแล้วเจอจับพลิกเมียครับโอ้ ยักหงายภายหลังเลยครับ จังหวะนี้ ยักหงายคือล้มหงายไปทางด้านหลังนะครับ คือล้มแล้วก็หลัง ไปทางด้านหลังนะนั่นคือยักหงายครับถ้าล้มแล้วหน้าขมำไปข้างหน้านั้นคือขวิดตรงนะครับขวิดตรงหน้าขมำครับ มาดูกันต่อครับยับซ้ายครับทางของ ซูซากิ ขุนทัพขยับเดินเข้าหาครับ2ไม่โดนครับซูซากิครับแม่ ขุนทัพมาครับสะบัดศอกขวาทีหนึ่งครับขุนทัพ กรรมการรีบแยกครับเพราะว่า ทำอะไรกันไม่ได้ครับ เข็บเดินหาครับทางของขุนทัพหยับซ้ายครับซูซากิแข้งขวาขุนทัพเตะเข้าที่ลำตัวจังหวะนี้แข้งซ้ายมาซูซากิแล้วเจอแป จะกวาดลานเสียหน่อยครับเอามือจับเชือกเสียแล้วครับขุนทัพบอกอย่าจับเชือกเลยพี่บ้านะหมัดขวาครับจังหวะนี้ ตีเข่าขวาครับทางของขุนทัพตีขวาขึ้นซูซากิตีเข่าขวาขุนทัพจะพลิกเมียครับแต่กรรมการบอกเมียไม่ให้พลิกนะฮะ <laughs> แหมนักมวยจะพลิกเมียแต่กรรมการบอกเมียไม่ให้พลิกนะครับจังหวะนี้ หมัดซ้ายครับทางของขุนทัพ ซูซากิครับมาซ้ายซูซากิ หมัด 1-2 ครับซูซากิ 1-2 ครับซูซากิ ขวาจากขุนทัพ เข้าขวาขุนทัพเข้าซ้ายซูซากิ กรรมการอ้าวดึงออกมาก่อนครับ ดึงมาว่ากันใหม่ครับ ขยับเดินหาครับจังหวะนี้ อย่าไปก่อนครับเตะไม่โดนครับด้านของซูซากิแข้งขวาจากขุนทัพ ขยับเดินหาครับหมัดขวาขุนทัพเข้าไป ว่าพลือพี่บ้าว่าพลือ ว่าพลือไม่ทำอะไรครับไม่ทำอะไรก็แยกออกมา หมัดซ้ายครับ 1-2 จากขุนทัพ 1-2 ขุนทัพอารัมตัว หมุนมาครับเข้าขวาขุนทัพจังหวะนี้ เข้าขวาอีกทีครับ แม่เหมือนซูซากิจะปล่อยให้ขุนทัพนี่ เข้าทำเยอะไปแล้วหรือเปล่าครับ หมดยกที่3ครับไม่ยกที่3แล้วนะ ปล่อยให้เพื่อนทำมาเกินแล้วนะซูซากิคนนี้ อย่าลืมมันโทษนับแค่ยกแรกเดียวโทษคะแนนนำแรกนะ ปล่อยให้ทำมากไปก็ไม่ดีครับอย่าลืมว่าโดนนับแค่ยกแรกนะครับ ถ้ายกอื่นนี่คะแนนนำอยู่เรื่อยเดี๋ยวก็เสร็จนะโอเคครับได้ดู ring girl แล้วครับ ได้ดู ring girl เสียทีครับคุณผู้ชมครับขอบคุณตากล้องครับแหมมาสาวสวยครับ เห็นแล้วรู้สึกสดชื่นและมีพลังครับ โอ้คนนี้มาผมยาวครับ โง่เฮงดีครับโง่เฮงดี โบกมือ bye bye ครับ โอเคครับ นี่ใช้ซองงัดซองเลยเนี่ยปีเลี้ยงบอกงัดซองหน่อยเลย โอ้ไม่ใช้ซองกันเลยครับ ใช้แต่ใช้ไม่โดนฮะ นะน้ำพี่เบ้าอย่าเล่าพี่เบ้านะ อย่าเล่าเลยแบบนั้นนะ เอาละครับแลกกันต่อครับแลกกันต่อยกที่4แล้วนะครับ ยกที่4แล้วครับมาหมุนจังหวะนี้แข้งขวาครับ เดินเข้าหาแข้งขวาอีกทีครับท่านของขุนทัพ สายมาเจอแข้งขวาขุนทัพเตะเข้าที่ลำตัวครับ อ้าวซ้ายมาเจอเตะขาครับมาถึงกับเซทลา ท่านของซูซากิแข้งขวาขุนทัพครับเตะเจาะขาเข้าไป ขวานี่ไม่ถึงครับซูซากิไม่ถึงเหมือนกันครับซูซากิ ทำไมแหม่ ความบดบี้ตอนขยี้ตอนแรกๆนี่หายไปหมดแล้วครับซูซากิครับ เจอตีเข่าขวาจากขุนทัพครับ ซูซากิหมดแรงหรืออย่างไรครับ ไม่เข้าเสียอย่างนั้นครับ เดินเข้าหาจิ้มขวามาแข้งขวาแหมไม่มีพลังครับแข้งซ้ายเตะเข้าลำตัวครับทางของขุนทัพแข้งซ้ายลำตัวอัดเข้าไปครับขุนทัพจังหวะนี้ ยับมาเจอ1-2แข้งขวามามัดคืนครับ ล็อกไว้ก่อนครับตีเข่าขวาเข่าขวามาเข่าขวาขึ้นเข่าขวาตีโต้เข่าขวาตีอีกทีครับ กรรมการบอลแยกก่อนออกมาแยกก่อนมา แยกก่อนครับ ขวามาจับไว้ครับแข้งขวาคืนแต่ไม่โดนครับทางของขุนทัพ 1-2แข้งขวาครับทางของขุนทัพ 1-2มาครับซูซากิตีเข่าขวาขุนทัพตีเข่าขวาขุนทัพแล้วเจอพลิกเมียเหลาแล้วครับแม่ลงไปนั่งเครงเลยครับทางของซูซากิ เข็บได้มาครับหมัดขวาจังหวะนี้ เข่าขวาทางของซูซากิ เข่าซ้ายขุนทัพ กรรมการมองแยกก่อนออกมาแยกก่อนแยกก่อน แยกก่อนครับหมัดซ้ายครับซูซากิแข้งขวาขุนทัพ แลกอาวุธกันไปครับไม่มีใครเร่งเครื่องไม่มีใครแคบเลยครับคือไม่มีใครเร่งเครื่องไม่มีใครรีบนะครับ ออกอาวุธไปตามเกมครับเขาครับเขาซ้ายเขาขวาครับ สะบัดศอกขวาครับซูซากิ อย่าลืมว่าใช้ศอกได้นะครับ กรรมการบอกแยกก่อนออกมาแยกก่อน แยกก่อนครับมา มัดซ้ายครับเจอแข้งขึ้นไป ทางของขุนทัพ แข้งมาเจอแข้งซ้ายโต้ แข้งซ้ายครับทางของขุนทัพ จังหวะนี้แข้งมาครับเจอหมัดซ้ายซูซากิ ตีเขาครับอ๋อกรรมการบอกแยกก่อนออกมาแยกก่อนแยกก่อน แยกก่อนครับแยกก่อนมาว่ากันใหม่ครับ แคบเดินหาครับศอกขวาครับซูซากิเข้าซ้ายขุนทัพครับ เข้าซ้ายขุนทัพอีกทีหนึ่ง อ่ะกรรมการจับแยกครับ แยกก่อนครับว่ากันใหม่ครับแคบเดินหาครับแข้งขวาจอขาครับหมัดอีกทีเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายขุนทัพเข่าซ้ายขุนทัพ เข่าขวาขุนทัพเข่าขวาขุนทัพครับอ้าวเหมือนวงในนี่ทางด้านของขุนทัพจะได้เปรียบมากกว่าครับ เก็บเดินมาครับแข้งขวาขุนทัพเจอหมัดขวาซูซากิ แข้งซ้ายขุนทัพครับเตะเข้าไปคุณซูซากิเหมือนจะมีอาการพลือโชกครับโอ้ซูซากิโดนลำตัวบ่อยครับเริ่มตัวคูตัวงอครับซูซากิครับ เอาแล้วครับอย่างไรครับอย่างไรแข้งขวามาขวาคืนครับ แข้งขวาอีกทีครับ หมัด 1-2 มาหมัดมาซูซากิพลังเริ่มเบาแล้วครับซูซากิอาวุธเริ่มไม่มีน้ำหนักครับ ขุนทัพแข้งซ้ายครับเข้าซ้ายอีกทีหมดยกพอดีครับอ้าว เอาละครับยกนี้ทำได้ดีครับทางด้านของขุนทัพครับ ซูซากิมีอาการนะครับที่ลำตัวครับ แล้วก็มาดู ring girl ครับเดี๋ยวตัด replay ซะอย่างนั้นครับดูครับ จังหวะนี้ครับตีเข่าครับเข่าขวา ตีขวาอีกทีครับ แล้วเจอพลิกเมียครับพลิกเมียเสียท่าเลยครับ ก็ต้องดูว่า ยกต่อไปยกสุดท้ายจะเป็นอย่างไรครับ ขออนุญาตผู้ชมกินช็อกโกแลต M&M 1 ชิ้นครับหิว โอเค ไปครับ กินพอยมีพลังนะฮะ เลยกันต่อครับจังหวะนี้ ได้ดูริงเกิลแค่ยกเดียวครับ ดูแล้วรู้สึกไม่สดชื่นเลยครับแม่ เอาละครับลุยกันต่อครับยกที่5ยกสุดท้ายครับ อย่าก่อนเอามาอย่าก่อนมาซับมือ ลุยกันต่อครับจังหวะนี้ ขวาไม่ถึงครับ มาซ้ายแข้งขวาครับซูซากิ ซูซากิก็เริ่มร่อแร่ป้อแป้เหมือนกันนะครับออกอาวุธเหมือนไม่มีน้ำหนักครับซูซากิครับ แข้งขวาขุนทัพครับ 1-2 ซูซากิติดแขนครับ หมัดมาหมัดคืนครับแลกกันไป เก็บเดินหาหมัดซ้ายครับ ซูซากิ ซ้ายมาเจอถีบออกครับ ไม่โดน จังหวะนี้แข้งขวาเจาะขาครับด้านของซูซากิหมัดซ้ายจากขุนทัพ เข็มเดินหาครับ ถีบขวามา หมัดซ้ายกันไว้ก่อนครับ หมัดซ้ายครับ แล้วเจอครับโอ้กวาดลานครับโอ้ยักหงายผึ่งล้มตึงบนพื้นเหลาแล้วครับ ทางของซูซากิครับแหม เสียเหลี่ยมเลยครับ ไม่เจ็บแต่ได้เขินครับแข้งซ้าย จังหวะนี้ ซ้ายจากขุนทัพครับโอ้ซูซากิโดนเตะลำตัวบ่อยๆเริ่มตัวเริ่มเซนะครับซูซากิครับ จังหวะนี้ แคบเดินหาขวาไม่ถึงครับแข้งซ้าย เอ็มพิงเชลมาออกมาเร็วแข้งซ้ายครับ แข้งขวามาครับหมัดซ้ายขวาคืนครับ หมัดมา 1-2 ไม่โดนครับขุนทัพเข้าไปครับ 1-2 ขุนทัพกระโดดเข่าลอยจากขุนทัพครับโอซูซากิ ฉายไปครับหมัดขวาขุนทัพ ศอกซ้ายซูซากิ ตีเข่าขวาผมจังหวะนี้ แขบเดินหาครับเดินของซูซากิ แข้งซ้ายมาครับ ขวาไม่โดนครับ ขวาอีกทีเจอหมัดขวาคืนครับ หมัดซ้ายครับเดินของ ซูซากิ หมัดมาเจอหมัดคืนจากขุนทัพมา 1-2 ขุนทัพแข้งซ้ายขุนทัพเข้าขวาขุนทัพครับ เอาละครับ ซูซากิสงสัยน้ำมันจะหมดครับซูซากิครับ น้ำมันหมดเสียแล้วนะพี่บ้าวเด้อนะ น้ำมันหมดเสียแล้วครับหมัดขวาครับทางของขุนทัพ ซ้ายไม่โดนครับขุนทัพจังหวะนี้ แข้งซ้ายขุนทัพครับ แข้งซ้ายขุนทัพจังหวะนี้มา ซ้ายมาเจอขวาโต้คืนครับ แคบเดินหาครับ 1-2 ขวาไม่โดนครับทางของ ซูซากิแข้งขวาซูซากิเจอหมัดขวาขุนทัพ ขุนทัพแคบเดินเข้าหาครับจังหวะนี้วงใน บิดมาครับ เข้าขวาอีกทีครับ กรรมการแยกมาครับ แยกมาก็ลุยกันต่อครับ จังหวะนี้ แข้งซ้ายเตะขาครับ ขวาเตะคืนครับ หมัดซ้ายมาครับท่านของ ซูซากิเข่าขวาซูซากิครับขุนทัพจับบิดมา บิดมาอีกทีแล้วตีโมงไปหนึ่งทีครับแม่ เก็บเดินหาครับ ขวาจอขาครับ ทีบขวาขึ้นไปครับ มาซ้ายมาแข้งขวา หมัดมาจับไว้ได้ครับ จะหมุนครับแล้วพาเทแม่พาเทไม่ลงครับตีเขาอีกที หมดยกสุดท้ายครับ ชูมือมั่นใจทั้งคู่นะครับ ก็ดูว่ากรรมการจะให้ไปทางไหนครับ นี่จังหวะภาพช้าครับ อ่ะ รอดูผลการชูมือครับ ผู้ที่ชนะก็จะได้แชมป์รายการนี้เลยนะครับ แชมป์รุ่นนี้นะครับ น็อกเอาท์เรนนะครับ และผู้ชนะครับคือ ขุนทัพได้แต้มครับ แม่อย่างที่บอกครับโดนนับไปก่อน1ยกไม่ได้แปลว่า จะแพ้นะครับ และโดนนับตั้งแต่ยกแรกๆแต่ว่าที่เหลือถ้าทำได้ดีกว่าคะแนนก็น่าจะนำครับ อย่างไรครับ จังหวะนี้ พี่เลี้ยงเอาเก้าอี้ขึ้นมาตั้งแล้วนะฮะ แล้วก็เป็นทางด้านของขุนทัพครับชนะนะครับ ได้ไปครับ โอเคครับ เป็นขุนทัพ อ.เจริญชัยครับแล้วก็ลงไปทำความเคารพนะครับนี่ทางด้านของพี่เลี้ยง ทีมพี่เลี้ยงนะครับ สวัสดีสวัสดีนะครับแหมพี่เลี้ยงคนไทยก็ไปด้วยนะครับ ก็เป็นทางด้านของขุนทัพนะครับที่ได้แชมป์เลยครับ แชมป์รายการนี้ครับน็อกเอาท์เรสนะครับเมื่อปีที่แล้วครับวันที่1เดือนธันวาคม2024มาดู ring girl กันดีกว่าครับ สดใสและซับซ่าครับเพิ่งจะได้เห็น ring girl ก็ตอนนี้นะครับ แม่คุณผู้ชมครับ ชุดแดงแรงฤทธิ์ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง Coach Cheir TV ครับ อย่าลืมกดไลค์ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะฮะ ฝากกดไลค์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับแนะนำติชมด่าคอมเมนต์มาได้ครับไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้ผู้บรรยายขอกิน M&M ก่อนครับ นี่ครับ แชมป์น็อกเอาท์เรสครับ ของขุนทัพ อ.เจริญชัยครับ ยินดีด้วยครับ ผมไม่ไปไหนเพราะผมจะดู ring girl ที่อยู่ด้านหลังนะฮะยังไม่ไปไหนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coachcheirtv ครับ ในช่องทางของ YouTube สับตะไคร้ครับสับตะไคร้ใส่หอมแดงพริกมะนาวต้มยำปลาทูร้อยแรงอย่างแน่นอนครับ ช่องทาง Facebook Follow ติดตามครับ ใครที่ยังไม่ไปไหนก็มาดู ring girl กันก่อนครับ นี่ครับ ทางนี้พี่บ้าวทางนี้พี่บ้าวยืดตรงนี้แหละพี่บ้าวท่านไปทางนั้นนะค่ะ นั่นละค่ะละค่ะ นี่ครับแชมป์นะครับ เป็นทางของขุนทัพ อ.เจริญชัยครับ นักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับทางนี้พี่บ้าวทางนี้ทางนี้ หันมาทางนี้นะฮะ อ่ะเชิญ ring girl คู่ต่อไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับนั่งบนแท่นนะครับ แท่นนั่งของน็อกเอาท์นะครับ นี่ แสดงความยินดีครับกับท่านของคุณทัพด้วยนะครับ ยังไม่ไปไหนครับใครจะไปไปก่อนได้เลยฮะผมดู ring girl ก่อนผมจังหวะนี้ แล้วครับยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับสปอนเซอร์เยอะครับสปอนเซอร์เยอะสปอนเซอร์เยอะยังไม่หมดยังไม่ไปไหนที ดูครับมา ถ่ายรูปครับ แล้วครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coachcheirtv ครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ โอเคน่าจะเสร็จสิ้นครับ ครบทุกคนแล้วหรือยังครับแล้วน้องๆก็ลงไปครับ เอาละครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ